หุ้นเด่นกันดีกว่า 9:20 แล้วนะวันนี้ก็ขออนุญาตเลือก ซ้ำจากสัปดาห์ก่อนมานะเพราะว่าเริ่มเห็นการเรียกว่าพยายามจะยืนนะครับที่บริเวณแนวรับหลักนะขออนุญาตเปิดกราฟก่อนนะครับก็คือตัว NSL นะเราจะเห็นว่า ภาพของ NSL เนี่ย ลงมาที่เส้นต้นทุนค่าเฉลี่ย 200 วันนะครับเหมือนกับเส้นเด็กเลยแล้วก็พอลงมาแตะปุ๊บมีจังหวะ ดีดให้เห็นนะถ้าดูจากแท่งเทียนเนี่ยจะเห็นเลยนะครับว่ามีไส้ข้างล่างนะมีแท่งเขียวสลับนะครับดังนั้นเนี่ยตราบใดที่ยังไม่หลุดโซนแนวรับตรงนี้เนี่ยมีโอกาสลุ้นฟื้นตัวได้นะครับวันนี้ก็เลย พลิก NSL ใหม่ทีหนึ่งซึ่งภาพ กำไรโมเมนตัม Q4 ปีหน้าก็ยังไม่ได้มีเปลี่ยนแปลงอะไรเนาะพี่ต่าย
ใช่ค่ะ ยังไม่ได้มีอะไรที่กังวลนะคะ แล้วก็ล่าสุดได้อัปเดตกับทางบริษัทมาด้วยนะคะ ก็ราคาหุ้นอาจจะดูซึมๆค่ะ ก็เลยเอ๊ะมีอะไรหรือเปล่านะ แต่เท่าที่อัปเดตมานะคะ ยังไม่ได้มีอะไรเลยค่ะ แนวโน้มการเติบโตเนี่ยยังดูดีอยู่ต่อเนื่องนะคะ รายได้ทั้งปีปีนี้เนี่ยผู้บริหารตั้งเป้าโตอยู่ 19% ค่ะ แล้วก็ที่ผ่านมาใน 3 ไตรมาสเนี่ยก็โตแบบนั้นได้ตลอดนะคะ พอมา Q4 เนี่ย Same Store Sales Growth ของ 7-Eleven ยังเป็นบวก สินค้าใหม่ยังเข้าไปอย่างต่อเนื่องค่ะ เพราะฉะนั้นรายได้ในไตรมาส 4 แต่คิดว่ายังโตได้ตามเป้านะคะ จบปีเนี่ย 19% หรืออาจจะบวกมากกว่าด้วยเนี่ยไม่น่าหนีไปไหนนะคะ คือน่าจะยังทำได้ แล้วก็ปีหน้าเนี่ยทางผู้บริหารเองก็ตั้งเป้าโตในอัตรา2หลักเหมือนเดิมนะคะ ก็จะไม่น้อยกว่า 15% ค่ะสำหรับรายได้นะคะ ส่วนภาพของต้นทุนตอนนี้ยังไม่ได้รับผลกระทบอะไรนะคะ ก็เดี๋ยวรอดูกัน แต่ว่าราคาชีสกับราคาเนยเนี่ยก็ยังปรับลงนะคะ ตอนนี้เริ่มเห็นการปรับลงอย่างต่อเนื่อง ก็ยังเป็นทิศทางที่ดีค่ะ ก็น่าจะช่วยในแง่ของ ความกังวลว่าเดี๋ยวต้นทุนจะปรับขึ้นมากน้อยแค่ไหน ตอนนี้ลงมาแล้ว เพราะฉะนั้นเอาลุกมองไปข้างหน้าเนี่ย มันก็ควรจะต้องค่อยๆปรับตัวลงก็น่าจะดีขึ้นนะคะ แล้วก็อีกอย่างหนึ่งก็คือภาพของในไตรมาส 4 ค่ะ ตอนนี้ยังมองเหมือนเดิมก็คือจะทำจุดสูงสุดของปีในแง่ของกำไร Q3 กำไรเขา135 ล้านค่ะ Q4 เนี่ยพอแต่ไปดูตัวเลขที่แต่ทำไว้เนี่ยทำไว้ใกล้ๆ Q3 เลยโตนิดเดียวเองนะคะ แต่เท่าที่คุยมาแต่รู้สึกว่าน่าจะโตได้ดีกว่าที่คาดไว้ แล้วก็จะเป็นจุดสูงสุดใหม่ด้วยนะคะ อันนี้เอาแค่ NSL คนเดียวเพียวๆเลยเนี่ย ก็เติบโตได้ดีแล้วสำหรับในไตรมาส 4 นะคะ และจะมีบริษัทลูกเข้ามา อาจจะมี Bake a Wish ที่เข้ามา อันนี้ก็ยังดีต่อเนื่อง แต่จะมี 2 บริษัทเนื้ออันเดิมนะคะ ตัว Intertek กับ InnoFood นะคะ ที่อันนึงเป็นส่งออก อันนึงขายชีสเนี่ย อาจจะยังขาดทุนอยู่ ก็อาจจะขาดทุนบางๆ ตัว InnoFood ก็มีทิศทางที่ดีขึ้นนะคะ ขาดทุนน้อยลงค่ะ เพิ่งเริ่มเข้ามาเมื่อไตรมาส 3 ที่ผ่านมานี่เองนะคะ แล้วก็สุดท้ายก็คือมะพร้าว ตัวธุรกิจน้ำมะพร้าวที่ตอนนี้เริ่มมีวางเงินมาจำแล้ว เริ่มจ่ายเงินแล้วนะคะ แล้วก็น่าจะเริ่มรับรู้รายได้เข้ามาเนี่ย ทางผู้บริหารบอกเป็นในไตรมาส 4 นะเดี๋ยวแต่ต้องดูว่าจะเข้ามาได้มากน้อยขนาดไหนนะคะแต่ว่าเอาลำพังที่ไม่รวมน้ำมะพร้าวอ่ะก็ทำให้ Q4 เป็น New High อยู่แล้วค่ะแล้วก็เป็นจุดสูงสุดของปีอยู่แล้วนะคะเพราะฉะนั้นถ้า on top มาด้วยตัวมะพร้าวเข้ามาอีก Q4 ก็น่าจะดีมากนะคะสำหรับณปัจจุบันนะเท่าที่เราอัปเดตมานะคะแล้วก็ภาพรวมกำไรทั้งปีเนี่ยปีนี้แต่ทำโตอยู่ 57% นะคะแล้วก็ปีหน้าเนี่ยตอนนี้ทำโตอยู่ 13% ไม่รวมตัวธุรกิจน้ำมะพร้าวที่จะรวมเข้ามาเต็มปีนะคะตอนนี้ยังไม่ได้รวมค่ะแล้วก็ราคาเป้าหมายเนี่ยให้ไว้เหมือนเดิมก็คือ43บาทราคาหุ้นอย่างที่นิกบอกเลยนะคะก็ซึมๆอยู่ข้างล่างเนอะ PE ปัจจุบันนะคะก็15เท่าถือว่าไม่แพงนะคะแล้วก็เอาลุกเท่าที่อัปเดตมาเนี่ย Q4 กำไรแนวโน้มกำไรเนี่ยยังดีอย่างต่อเนื่องค่ะก็แนะนำซื้อเหมือนเดิมตัว NSL ค่ะ
ครับผมแล้วก็เทรนด์ภาพใหญ่เนี่ยก็เรียกว่า แนวนี้ก็เป็นแนวที่พอดีกับ ตัว up trend เลยคือลงมาแตะพอดีเพราะฉะนั้นตรงนี้เนี่ยเป็นจุดที่เรียกว่าถ้ายังคงแนวโน้มโมเมนตัมขาขึ้นตามผลดำเนินงานเนี่ยควรจะต้อง rebound นะครับเพื่อไม่ให้หลุดเทรนด์ขาขึ้นในรอบใหญ่แล้วก็ถ้าสำหรับใครที่เป็นสาย trading เนี่ยผมว่าก็เล่นง่ายเพราะว่าถ้าเกิดหลุดเนี่ยก็คือให้ stop loss แค่ประมาณ ไม่เกิน1บาทนะฮะ75สตางค์ นะครับประมาณตรงนี้บาทหนึ่งเพราะฉะนั้นก็ถ้าเทียบความเสี่ยงกับผลตอบแทนที่คาดหวังเนี่ยก็ค่อนข้างคุ้มนะที่ราคานี้ที่จะลอง เข้าไป trading หรือว่าเข้าลงทุนดูนะครับเพราะว่ากำไรยังเป็นขาขึ้นแล้วก็ PE ตอนนี้15เท่าก็เรียกว่า ก็ถือว่าต่ำเนาะพี่ต่ายถ้าเทียบกับในอดีตของเขาช่วงที่ดีๆเขาก็ต้องไปเลขแบบ18อะไรอย่างเงี้ยเนาะช่วงที่แย่ๆเขาก็ประมาณนี้แหละ10 กลางๆ10ต้นๆ
18 หรือมี 20 ด้วย ใช่ค่ะจริงๆถ้าเทียบกับอาหาร
ครับ
processed food อะไรทั่วๆไป15เท่านี่ก็คือถูกมากค่ะเขาจะต้องเทรดเฉลี่ยเนี่ยประมาณสัก20-25เท่าเพราะฉะนั้นของ NSL ก็ถือว่าไม่แพงค่ะ
ครับผมนี่คุณประกรณ์บอกว่ากำไร523นี่น้อยไปไหมครับ
น้อยไปน้อยไปคุณภากรถูกต้องเลยถ้าตามลงมานะคะเมื่อกี้อย่างที่ได้บอกเลยค่ะว่า Q4 เนี่ยเอา523แล้วลบ9เดือนอ่ะแต่ได้กำไร Q4 รู้สึกจะเท่ากับ Q3 อ่ะซึ่งก็ของเดิมคือสไตล์เราจะทำ conservative อยู่แล้วนะคะก็ทำน้อยไปค่ะแล้วก็ถามว่าธุรกิจน้ำมะพร้าวมองกำไรเท่าไหร่ตอนนี้ยังไม่รู้ค่ะเดี๋ยวขอรอดูก่อนว่าจะรวมเข้ามาได้ทั้งหมดไหมหรือว่ากี่เปอร์เซ็นต์ยังไงบ้างนะคะตอนนี้ยังไม่ได้ชัดเจนเพราะฉะนั้นเอาว่าไม่มีน้ำมะพร้าวเนี่ย523ทั้งปีเนี่ยแต่ว่าเกิน
ก็วันนี้ NSL นะราคาเป้าหมาย43บาทนะครับ